โรคไตภัยใกล้ตัวที่ต้องเฝ้าระวัง วันนี้พี่เจี๊ยบมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้อีกแล้วนะคะ โรคไต เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของโรคไตคู่มือป้องกันและดูแลผู้ป่วยโรคไตฉบับสมบูรณ์ พี่เจี๊ยบหยิบยกข้อมูลในเรื่องของที่คุณหมอเขียนไว้ในเรื่องนี้ จริงๆแล้วมันเป็นบทนำของหนังสือเรื่องนี้เลยนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ดีมาก ที่พี่เจี๊ยบชอบอ่าน แล้วก็ตอนนี้ ในเรื่องของภาวะโรคไตนั้นค่อนข้างรุนแรงแล้วมีผู้ป่วยนี้ เพิ่มปริมาณมากขึ้นในแต่ละปีจนน่าใจหายนะคะ คุณหมอได้เขียนไว้อ้างอิงถึงเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าสาเหตุใหญ่พี่เจี๊ยบขออนุญาตในการอ่านหนังสือเล่มนี้วันนี้ให้ฟังเพราะว่าเนื้อหาที่คุณหมอเขียนไว้ไม่สามารถบิดเบือนได้พี่เจี๊ยบจึงนำเนื้อหาทั้งหมด มาทำเป็นคลิปนี้นะคะกระทรวงสาธารณสุขพบว่าสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดโรคไตเรื้อรังมาจากการป่วยด้วยโรคเบาหวาน รองลงมาก็คือป่วยจากโรคความดันโลหิตสูง จากสถิติในปี 2558 พบว่ามีผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง รวมกันจำนวนมากถึงเกือบ 15 ล้านคนนี่คือในประเทศไทยนะคะ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าการบริโภครสเค็มมากเกินไปเพิ่มความเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือกลุ่มโรค NCD เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองรวมทั้งโรคไตได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามไม่ว่าสาเหตุของโรคไตเรื้อรังจะเกิดจากไตโดยตรงหรือเกิดจากโรคประจำตัวของผู้ป่วยเองก็ตามนะคะ หากเราไม่สามารถชะลอการเสื่อมของไตได้ก็จะกลายเป็นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายซึ่งมีการรักษาที่ยุ่งยาก และมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะ จากข้อมูลทางการแพทย์ยังพบอีกว่าในกลุ่มผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังโดยเฉพาะโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงมักเกิดโรคไตร่วมด้วยถึง40%แต่หากสามารถควบคุมโรคได้ดีก็จะลดการเกิดภาวะหรือโรคแทรกซ้อนได้ โดยระยะเวลาที่อาจเกิดโรคไตในผู้ป่วยเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงนั้นจะอยู่ในช่วง 10 ปี และจากนั้นในระยะ 5 ปีต่อมาผู้ป่วยจะเข้าสู่สภาวะไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนั่นคืออันตรายที่สุดอย่างไรก็ตามปัจจุบันมีการตื่นตัวในการวินิจฉัยโรคไตเรื้อรังตั้งแต่ระยะแรก เพื่อให้สามารถใช้มาตรการชะลอการเสื่อมของไตได้เร็วขึ้นเพราะหลายคนเริ่มตระหนักแล้วว่าคนทุกเพศทุกวัยตั้งแต่วัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ วัยสูงอายุล้วนเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตเรื้อรังได้ทั้งสิ้น นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่คุณหมอเขียนพี่เจี๊ยบตระหนักเรื่องนี้และนำเรื่องราวนี้มาทำเป็นคลิปนี้เพราะอยากให้คลิปนี้ได้มีโอกาสได้เตือนสติ คนที่ยังไม่เกิดภาวะของไตเสื่อมเรื้อรัง ต้องตระหนักและหันกลับมาดูแลสุขภาพเราตั้งแต่พฤติกรรมการกินการอยู่การใช้ชีวิตของเรานี่ที่เป็นผลสืบเนื่องในการที่ทำให้เรามีภาวะของไตเสื่อมเรื้อรังได้ในอนาคต วันนี้เราต้องเริ่มในการที่จะดูแลตัวเอง เพื่อไม่ให้ไตของเราเสื่อม และเราจะได้มีชีวิตที่ยืนยาว มีคุณภาพชีวิตที่ดี ไตดีอายุยืนเรื่องจริงนะคะ กินดี ไตดี กินดี ป้องกันไตเสื่อมได้ อันนี้ก็เรื่องจริงอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเราควรจะต้องตระหนักการรับประทานอาหารที่รสชาติไม่เค็มเกินไป ไม่หวานเกินไป ไม่มันนัก และก็ที่สำคัญก็คืออย่าเผ็ดจัดเกินไป ก็เป็นสิ่งสำคัญโดยรวมแล้วมีผลต่อเรื่องของไตทั้งสิ้น
ท้ายนี้พี่เจี๊ยบมีสารอาหารในการฟื้นฟูในการดูแลซ่อมแซมร่างกายโดยเฉพาะไตไม่ให้เสื่อม ตามวัย โดยเฉพาะพฤติกรรมของเราที่นำพาไปสู่ไตเสื่อมนั้นชะลอภาวะไตเสื่อมได้นะคะ ถ้าสนใจในการดูแลสุขภาพและสนใจในการรับคำแนะนำทางด้านโภชนาการสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมเรื้อรังก็ติดต่อมาได้ ตามท้ายคลิปพี่เจี๊ยบมีเบอร์โทรศัพท์และมีไลน์ ID ไว้โทรศัพท์มาหาพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบยินดีรับทุกคู่สายนะคะ วันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อย พี่เจี๊ยบทำคลิปขึ้นมาเพื่อเตือนให้เพื่อนๆได้ระวังได้ตระหนักและก็ได้สนใจกลับมาดูแลร่างกายอย่างจริงจัง เพื่อให้สุขภาพของเราจะได้มีสุขภาพที่ดีอายุยืนยาวไตดีอายุยืน by Jeab Better Health และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สุขภาพดีฟื้นฟูร่างกาย เพิ่มเม็ดเลือดขาว บำรุงไต ไปกับพี่เจี๊ยบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลดีๆ ฟรีไปด้วยกันเลยนะคะ